ไปซื้อของใช้เข้าบ้านกันนะคะ
วันนี้เราจะมาซื้อของใช้เข้าบ้านกันที่ CJ นะคะ อย่าวิ่งค่ะลูกอย่าวิ่งค่อยๆเดินจ้า ไปค่ะ อยากชั่งน้ำหนักเหรอ มาดูกันสิ ว่ากินเก่งๆอย่างนี้แต่น้ำหนักกิโลเดี๋ยวนะ
หนักกี่โลไหม
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตหยิบเหรียญให้น้องหมูก่อน
พักเหรียญ
มีแต่ของกินของใช้ มาจ้า
แม่นี่ขนมที่หนูกินไว้
จ้า ขนมอันไหนคะ
ขนมที่หนูชอบ
ขนมที่หนูชอบอ๋อมีแต่ขนมที่หนูชอบหนูก็ชอบขนมทุกอย่างอะลูก ก็จริงๆอ้าวก็จริงอะชอบขนมทุกอย่างอะเราอะ
แม่นี่อันนี้หนูอ่านหมด
หนูอ่านว่า
นี่คือ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันหนูอ่านไม่ได้
จบข่าวแล้วเรียนโรงเรียนแล้วเนี่ย มี
ต่อช็อกโกแลต
อ๋อดินสอช็อกโกแลตเหรอ ไหน โอ้โหดินสอช็อกโกแลต
ป๊อปแกหลงทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อ๋อไหนหมากฝรั่งอะไรคะ
นี่ หมากฝรั่งตาแมวดำ
หมากฝรั่งมีด้วยเหรอ
ใช่ไหมฝรั่ง
อ๋อไมมินจ้า มันคือไมมินค่ะยี่ห้อไมมินขนมไหมคะลูกขนมอะไรคะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบหลอดโคล่า
นี่คือ
ว้าว ว้าวอันนี้อะไรคะ โอ้
เด็กก็ popping
น่าลองนะ
candy
popping candy
ป๊อปจุ๊บ
น้ำจูกระจุบ มันคือน้ำองุ่นเหรอ
ใช่
หนูเคยทานเหรอคะลูก
หนูเคยหนูเห็นในคลิปแล้ว
หนูเห็นในคลิปแล้วมันดังเลยเหรอคะ
ใช่มันดังเลย
ดังมากเลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวแม่ต้องดูก่อนนะโอ้โห
ไหนดูมัน
น้ำจูกระจุบค่ะ
ลาตีหมดอายุก่อน
อ๋อดูวันหมดอายุด้วย
3 4 5ใช่ไม่หมด
ไม่หมดใช่ไหมคะ โอเคค่ะ น้ำจูกระจุบค่ะอันนี้แม่ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นน้ำอะไรแต่น้องหมูบอกว่าน้ำจูกระจุบใช่ไหมคะลูก
ใช่ อันนี้หนูเคยกินมาแล้ว
อะไรจ้ะลูก
นี่ไงโดโซมันม่วง
โรโซมันม่วงจ้า ขนมโรโซมันม่วงที่น้องหมูเคยทานหรือยัง
เคย
เคยทานแล้ว
แม่ครับโดโซมีหลายอย่างมากเลยมีรสนี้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  รสนี้ก็ด้วยนะคะมีรสหลายชนิดเลย
โอ้มีรสหลายชนิดเลยโอ้โหโรโซ
อันนี้สามารถอยู่ได้ซีเจนะคะตามร้านหรือเซเว่นได้เลย
โอ้โหเหรอคะ
จริง
อ๋อจ้า มาเลือกโอวัลตินเหรอจ๊ะอืมค่ะ โอวัลตินจ้า
จะเอาแบบถุงใหญ่ว่าเอาแบบ
เอาเป็นขวดก็พอค่ะลูกชงกินคนเดียว
มาตัวเอง ชาม้าบินทำไมหนูไม่เห็นม้าบินเลย
ไหน
เนี่ย
อืม จริงเหรอ
จริง
ก็นี่ไง เขาเรียกว่า ตาสามม้าลูกไม่ใช่ม้าบินเอานี่ไงมันก็มีแต่ม้าวิ่งอยู่นี่ไงโอ้เด็กไม่เข้าใจว่า ใบชาตาม้าบินทำไมไม่เห็นมีม้าบินก็นี่ไง ตาสามม้า
อ๋อ
โอเคเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เป็นขนมช็อกโกแลต
สอดไส้
ใช่ค่ะ มีสอดไส้ด้วยเหรอ
ใช่มันมีสอดไส้ด้วย
อืมนี่ค่ะขนมที่น้องหมูสนใจ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่ต้องซื้อแล้วขนม อ๋อจ้ะหมีขั้วโลก
หมีคุโร่
ใช่หมีขั้วโลกค่ะลูก
อันนี้มันน่ารักมากเลย
น่ารักสิก็หมีขั้วโลกไง
น้องตาหมีโฟโมส
เออ
เทมเพิร์ด
จ้ะ
เทมเพิร์ดเทมเพิร์ด